โอ้แม่ก้อยภูมิใจมากเลยเพื่อนๆ โอ้สูตรแม่ก้อยเห็นผลจริงๆนะเพื่อนๆทำใช้เลยเนี่ยโอ้โหแตกใบแตกยอดเพียบเลยกำจัดวัชพืชเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาราดที่หน้าดินขอบกระถางแบบนี้ได้เลยค่ะกระถางไหนก็แตกใบแตกยอดโอ้เพื่อนๆ ว้าวส้มโอค่ะติดดอกแล้วค่ะ หอมมากๆเลยทุกคนไม่ได้ออกดอกแค่นี้นะนู่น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 ด้านหลังด้านหลัง นี่และอีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้ดอกของเพื่อนนะสลัดหลุดร่วงนะช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ จะมีน้ำหมอกน้ำค้างเยอะเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไก่แจ้ก็จะเยอะมากๆเขาก็จะซุกอยู่ใต้ใบแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมมันก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลยที่ใต้ใบเลยนะคะเพื่อนๆ ฉีดพ่นเลยกำจัดเพลี้ยไฟลายแดงเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไก่แจ้นะคะเพื่อนๆป้องกันดอกสลัดหลุดร่วงได้ดีมากๆรับรองเพื่อนๆเห็นผลแน่นอนค่ะสูตรนี้นะคะป้องกันดอกสลัดหลุดร่วงนะคะร่วงเยอะๆอย่างนี้ไม่ไหวนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้กินผลนะ มะม่วงของใครยังไม่ติดดอกออกผลทำแบบนี้เลยค่ะอันดับแรกเพื่อนๆก็มาตัดแต่งกิ่งได้เลยนะคะ ต้นใหญ่ก็ตัดแต่งกิ่งออกค่ะเนื่องจาก ต้องตัดแต่งกิ่งออกนะเพื่อให้แสงแดดแสงพระอาทิตย์นะคะส่องไปที่ลำต้นนะเพื่อนๆนะนี่ส่องไปที่ลำต้นเลย ลำต้นต้องโดนแสงแดดนะคะจะเป็นการกระตุ้นการแตกตาดอกและการตัดแต่งกิ่งก็ช่วยด้วยมากๆเพื่อเป็นการเปิดตาดอกแตกใบแตกยอดใหม่คือเพื่อนๆตัดตรงไหนอะใบใหม่ยอดใหม่ก็จะพุ่งจะเกิดตรงนั้นเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆมาตัดได้เลย มีมีดมีเลื่อยน้อยนะคะมาตัดแต่งกิ่งเลยค่ะช่วยได้มากๆและการไล่แมลงนะถ้าต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็ใช้นะคะคือกวาดใบมะม่วงอะ สุมเป็นกองให้ใบแห้งก่อนนะแล้วก็สุมไฟค่ะตอนเย็นๆนะคะเพื่อไล่เพี้ยจักจั่นเพี้ยไก่แจ้ตอนกลางคืนทำแบบนี้เลยค่ะเห็นดอกเห็นผลแน่นอน สวัสดีจ้าเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรและวิธีที่ง่ายที่สุดเลยค่ะสูตรนี้นะจ๊ะพืชงามสวยดกอย่างบ้าคลั่งนะคะต้นไม้ของใครติดดอกแล้วค่ะดอกสลัดหลุดร่วงลงไปกองกับพื้นเลยค่ะแม่ก้อยทำสูตรนี้เลยนะคะดอกติดแน่นๆผลดกลูกใหญ่กันทั้งสวนเลยจ้าเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ ติดดอกแน่นสุดขั้วนะคะ ผลดกแน่นๆเต็มต้น แถมยังกำจัดมดหนอนแมลงได้ทั้งในบ้านในสวนเลยจ้า วัสดุอุปกรณ์หลักหัวใจของงานครั้งนี้นะคะ ก็คือมะนาวจัดเพี้ยไฟไรแดงก็ได้นะคะ
นะคะ
ในมะนาวนะคะ มีกรดซิตริกมะนาวนะคะ
ในนะคะ
ยังมีโพแทสเซียมนะคะ เร่งดอกเร่งผลได้ด้วยจัดเพี้ยกระจักกระจันเพี้ยขาวเพี้ยไฟไรแดงได้เป็นอย่างดีไข่นะคะ
นะคะ เปลือก
ให้เพื่อนตำมาให้ละเอียดไข่มีฤทธิ์เป็นกำมะถันนะคะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆเร่งการแตกรากฝอยนะคะรักษาขั้วดอกเร่งใบเร่งยอดอย่างง่ายๆด้วยเปลือกไข่เป็นไข่หนึ่งฟองน้ำส้มสายชูค่ะกำจัดมดหนอนแมลงเพี้ยไฟไรแดงเพี้ยจักจั่นได้ดีมากๆป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะฝนตกเยอะใครมีกล้วยไม้ใบช้ำใบเน่าเขาเรียกว่าเป็นโรคเน่าดำหรือต้นไม้ต้นไหนมีอาการเหลืองๆโทรมๆนะคะน้ำส้มสายชูช่วยได้คือผงชูรสค่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งดอกเร่งผลตึ้มดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน
นะคะ
B12 สูงนะช่วงที่พืชเปลี่ยนแปลงอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เราใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะรักษาขั้วดอกนะคะ อยากให้ดอกติดก็ดีผลก็ดกกำจัดมดแมลงอย่างง่ายๆนะคะ ด้วยน้ำยาล้างจานใส่น้ำสะอาดลงไปเลย ท่านไหนมีน้ำซาวข้าวนะคะ ใช้น้ำซาวข้าวนะคะแม่ก้อยมีน้ำซาวข้าวด้วย นี่เร่งเขียวเร่งเปิดตาดอกดีจริงค่ะน้ำซาวข้าวใส่ลงไปเช่นกันค่ะเพื่อนๆเปลือกไข่นะคะแคลเซียมและโปรตีนอย่างง่ายๆค่ะเร่งดอกเร่งผลจริงๆ1ช้อนพูนๆค่ะเพื่อนๆ เปลือกไข่พร้อมแล้วนะคะเพื่อนๆตามด้วยน้ำส้มสายชูเลยค่ะ กำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเร่งดอกเร่งผลนะคะทำให้พืชงาม ติดดอกออกผลดีด้วยนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไป1แก้วอย่างนี้นะคะเพื่อนค่ะ เขาจะไปสกัดแล้วถ้าสารอาหารต่างๆในเปลือกไข่ค่ะออกมาได้เร็วมากๆ นี่ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆใส่น้ำส้มสายชูไปค่ะเนี่ย น้ำส้มสายชูจะทำงานอย่างนี้เลยค่ะตามหลักค่ะถ้าเพื่อนๆไม่ใส่น้ำส้มสายชูนะก็จะต้องหมักไว้3วัน7วันหรือ14วันนะคะเพื่อให้ฮอร์โมนหรือจุลินทรีย์ต่างๆของเพื่อนๆนะทำงานนะการใส่น้ำส้มสายชูช่วยได้ดีมากๆเพื่อนๆเนี่ยโอ้ทำงานตลอดใส่มะนาวลงไปนะคะ1ลูกนะคะ เปลือกก็ไม่ต้องทิ้งนะเดี๋ยวแม่ก้อยจะทำให้เพื่อนๆดูว่าเปลือกเราไปทำอะไรต่อมีกรดซิตริกมีน้ำมันหอมระเหยไล่แมลงได้ด้วยโอ้ มีมะนาวก็ไล่แมลงได้จ้าเป็นปุ๋ยได้ด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ จากนั้นค่ะเพื่อนๆเราก็เทใส่ในน้ำซาวข้าวหรือน้ำสะอาดนะคะ ลงไปเลยโซเดียมกลูตาเมตนะคะไป1ช้อนอย่างนี้นะคะลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ นี่ใส่ลงไป2ฝาค่ะ1มดแมลงที่ดื้อๆเพื่อนๆต้องเพิ่มสิ่งนี้ลงไปนะจ๊ะน้ำยาล้างจานนะคะ1ช้อนเลย เสร็จแล้วค่ะแค่นี้เองเราก็ผสมต่อฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาด1 ลิตรใส่น้ำไปก่อน1แก้วนะคะแล้วก็ใส่สูตรนี้ลงไปเลยแล้วก็ไปฉีดพ่นหรือราดรดก็ตามสะดวกเลยจ้ากำจัดมดแมลงด้วยเป็นปุ๋ยด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆแบบสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆเป็นปุ๋ยค่ะแม่ก้อยขาเพื่อนๆก็สามารถ ฉีดพ่นได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดเลยบอนสีแม่ก้อยสีสวยมากนี่มะนาวนิดๆค่ะเร่งสีได้ด้วยค่ะเร่งสีบอนสีแตกกอเก่งใบเยอะใบดกนะคะสีสวยนี่จากต้นเล็กแค่แกนค่ะเพื่อนๆนี่ต้นพริกแม่ก้อยกำลังโตกำลังงามเลยค่ะ นี่เร่งดอกเร่งผลอย่างง่ายๆดอกเยอะดอกตึม ผลดกจริงๆไม่ต้องรอนานนะคะอย่าลืมนะคะพรวนดินทางดินนะคะทุก15วันหรืออย่างน้อยเดือนละครั้งนะ ใส่ปุ๋ยคอกยิ่งดีมากๆยิ่งส่งเสริมนะคะโดยเฉพาะสูตรนี้นะคะเขาจะไปย่อยสลายนะคะและธาตุสารอาหารที่อยู่ในดินนะส่งสู่พืชค่ะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักที่เพื่อนใส่ลงไปนะเขาจะย่อยสลายส่งสู่พืชได้ดีมากๆเลยค่ะให้มะกรูดบ้าใบมะกรูดมะนาวมะเขือ <laughs> ปลูกมะเขืออยากเห็นดอกแม่ก้อยขาไม่อยากให้เขาสลัดดอกเลย สูตรนี้นะคะฉีดพ่นบนใบใต้ใบฉีดพ่นทั้งต้นเลยนะ เร่งดอกตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะเพื่อนๆดู กุหลาบแม่ก้อยเห็นดอกนะโอ้เห็นไหมคะเพื่อนๆเราต้องมาหมั่นสังเกตนะเนี่ย มะนาวมะกรูดค่ะเห็นไข่เหลืองๆไหมเพื่อนเห็นไหม หยิบออกมาเลยค่ะเนี่ยไข่หนอนผีเสื้อตอนกลางคืนค่ะ เอาไปทิ้งไกลๆเลยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเขาจะฟักเป็นตัวเล็กๆหรือถ้าบางตัวก็ ชอนใบพืชเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไข่หนอนผีเสื้ออย่างนี้นะคะ แกะออกมาเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยโอ้ดู นึกว่าจะได้ฟองเดียวได้สองฟองเสร็จแล้วก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้นะคะกำจัด ไข่หนอนแมลงนะคะไม่ให้ไข่หนอนแมลงค่ะ เขาฟักเป็นตัวนะมาเป็นฝูงชวนกันมาโอ้ดูฝีมือ กัดใบแหว่งใบวิ่นหมดเลยค่ะเพื่อนท่านไหนนะคะแม่ก้อยขาหนูไม่ชอบไล่ค่ะหนูชอบ เอาน้องไปไกลๆนะคะก็เด็ดอย่างนี้นะคะ ไปปล่อยไกลๆในป่าในสวนได้เช่นกันค่ะ แม่ก้อยขาหนูปลูกต้นไม้พืชผักมาเยอะเหลือค่ะเพื่อนๆก็ใส่เปลือกมะนาวลงไปเลยเดี๋ยวแม่ก้อยจะพาเพื่อนๆทำฮอร์โมนไข่สูตรเข้มข้นแบบเร่งด่วนจ้า มีน้ำมะนาวสูตรพิเศษเป็นส่วนผสมค่ะทุกคน ปลูกเยอะๆนะคะเราต้องทำฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนด้วยค่ะ นี่ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ1ฟองเปลือกก็ขยำใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ผงชูรสค่ะ1ช้อนชาพูนๆเลยค่ะด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ รองฟ้าค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็ตีหน่อยนะ ฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนจ้าเร่งดอกเร่งผลนะติดดอกแล้วต้องรักษาขั้วดอกทำให้ผลดกๆผลแน่นๆพ่นแบบง่ายๆเลยเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เติมด้วยนี่ค่ะ สูตรน้ำมะนาวของเรา ที่ผสมเปลือกไข่ผสมน้ำส้มสายชูใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็ได้คู่ฮอร์โมนไข่อย่างนี้แล้วนะคะเราก็ ใส่ลงไปเลยค่ะฮอร์โมนไข่ของเราค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะมาดูวิธีใช้เลยค่ะเพื่อนๆสูตรแบบเร่งด่วนนะคะผสมเสร็จแล้วเราก็เทใส่ลงไปเลยค่ะ1แก้วนะคะ ต่อน้ำ10 ลิตรค่ะเพื่อนๆ เทใส่ลงไปเลยนี่น้ำ10 ลิตรนะคะแล้วก็ไปราดรดต้นไม้พืชผักได้เลยค่ะเร่งดอกเร่งผลเพื่อนท่านไหนนะคะแม่ก้อยคะหนูปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะนะคะสูตรนี้เราก็หมักไว้3
และเพื่อน
วัน 7 วันหรือ14 วันนี่เพื่อนๆก็จะได้โอ้โห ฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนสูตรนี้ดีจริงค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เป็นสูตรไล่แมลงได้ด้วยนะ
มาดูวิธีใช้เลยค่ะนี่ฮอร์โมนไข่สูตรเข้มข้นนะคะเราใช้นะคะ5ช้อนโต๊ะนะคะต่อน้ำ10 ลิตรหรือ20 ลิตรได้เช่นกันนะคะฉีดพ่นทุก 2-3 วันหรือสัปดาห์ละครั้งมดแมลงเยอะมากๆเพี้ยจักจั่นเพี้ยไก่แจ้นะคะอยู่ใต้ใบมะม่วงของหนูค่ะแม่ก้อยเราใช้สิ่งนี้นะคะก็คือน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านนะคะนี่เราเทใส่ลงไปเลยค่ะ1 ลิตรนะคะผสมต่อน้ำ20 ลิตรนะแม่ก้อยก็แบ่งใส่อย่างละครึ่งอย่างนี้เลยค่ะ
นี่ตักเลย ต้นกล้าเล็กๆใช้ได้ดีเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโต เร่งใบเร่งยอดใช้ได้หมดเลยค่ะกินใบหวานกรอบรสชาติดีค่ะเพื่อนๆน่ารู้เลยโอ้ผักมันก็งามมาก สูตรนี้นะคะป้องกันดอกสลัดหลุดร่วงค่ะได้กินผลแน่นอนนะคะดอกที่เขาร่วงอย่างนี้นะคะปัจจัยอันดับแรกนะคะเกิดจากที่ว่าฝนตกด้วยนะคะถ้าฝนตกเยอะๆตกแรงๆเกินไปนะคะดอกต่างๆนะคะก็สลัดหลุดร่วงนะไปกองอยู่กับพื้นนะคะจะปัจจัยยังไงจะทำให้เขายังติดดอกอยู่นะคะเพื่อนๆต้องใช้ฮอร์โมนไข่ค่ะเพื่อรักษาขั้วดอกเขานะคะและอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ดอกสลัดหลุดร่วงนะคะก็เจอเพลี้ยแมลงต่างๆเขามากัดกินขั้วดอกค่ะก็ทำให้ดอกสลัดหลุดร่วงเช่นกันหรือว่าต้นไม่สมบูรณ์ต้นไม่แข็งแรงเพื่อนๆไม่ให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนนะคะน้องติดดอกแล้วน้องก็ทิ้งดอกเหมือนกันหรืออีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่หน้าดินค่ะที่หน้าดินแห้งเกินไปเพื่อนๆไม่รดน้ำให้พอชุ่มๆนะคะไม่ให้ปุ๋ยพอชุ่มๆเลยน้องก็สลัดดอกสลัดผลเช่นกัน แล้วก็ราดที่ชายพุ่มอย่างนี้นะคะรอบๆนะชายพุ่มอยู่ไหนเพื่อนๆราดเลยนะคะมีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็มาโรยที่หน้าดินไว้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่ฝรั่งก็ได้กินนะฝรั่งกิมจูค่ะเพื่อนๆพ่นเลยโอ้มะม่วงค่ะอยากเห็นใบเห็นยอดนะคะเห็นใบเห็นยอดอย่างนี้แสดงว่า รากฝอยแตกแล้วค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยที่หน้าดินค่ะมีวัชพืชนะเพื่อนๆก็มาถอนมาเด็ดเลยนะ
โอ้เห็นอย่างนี้แล้วก็ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลย ป้องกันการสลัดดอกแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะ ต้นใหญ่ๆค่ะแม่ก้อยขาเขาลาดกันยังไงคะ <laughs> แล้วก็ลาดที่ใช้พุ่มอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเอาใครมีเครื่องฉีดพ่นถังใหญ่ๆก็ฉีดพ่นขึ้นไปที่ใต้ใบฉีดพ่นไปที่ดอกได้เลยค่ะเพื่อนแม่ก้อยก็โรยที่ ราดที่โคนต้นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆโอเค จ้าแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยเลยนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ ติดดอกแล้วดอกสลัดหลุดร่วงทำสูตรนี้ใช้เลยกันค่ะทุกคนบ๊ายบาย ไปก่อนค่ะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน